ยินดีต้อนรับสู่ Podcast คุยโลกวันนี้กับผม
และดิฉัน
วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในคำถามที่โลกจับตา และยังไม่มีใครกล้าตอบว่า จริงหรือไม่
อิสราเอลมีระเบิดนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองจริงหรือไม่
นี่ไม่ใช่คำถามธรรมดา แต่มันคือจุดเปลี่ยนของทั้งภูมิภาคตะวันออกกลาง และอาจของทั้งโลก
แม้อิสราเอลจะไม่เคยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ แต่พวกเขาก็ไม่เคยปฏิเสธว่าไม่มี นโยบายนี้ถูกเรียกว่า Nuclear Ambiguity หรือนโยบายความคลุมเครือ โดยเชื่อว่าการไม่พูดคือการสร้างอำนาจต่อรอง ทำให้ศัตรู กลัว แต่ไม่รู้แน่ และพันธมิตรก็ไม่อึดอัดใจ
แม้แต่นายกรัฐมนตรีคนก่อนๆ อย่างโกดาเมเยีย เนทันยาฮู หรือแม้แต่ในยุคปัจจุบัน ต่างใช้แนวทางเดียวกัน คือไม่ตอบคำถามนี้ตรงๆ ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด อิสราเอลสร้างโรงงานลับในทะเลทรายเนเกฟ ชื่อว่าดิโมนา
ในตอนแรก อิสราเอลบอกว่า ที่นี่เป็นแค่ศูนย์วิจัย แต่ไม่กี่ปีต่อมา ซี ไอ เอ พบว่ามันอาจเป็นโรงงานผลิตพลูโตเนียมที่ใช้สร้างอาวุธนิวเคลียร์
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีเหตุการณ์สำคัญ มอร์เดคาย วานูนู อดีตวิศวกรของที่นี่หลบหนีออกนอกประเทศ และเปิดเผยความลับนี้กับโลกผ่านหนังสือพิมพ์ The Sunday Times ของอังกฤษ
เขาโชว์ภาพภายในโรงงานดิโมนาพร้อมเอกสารลับที่ยืนยันว่า อิสราเอลสามารถผลิตหัวรบนิวเคลียร์ได้จริง
สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา วานูนูถูกลักพาตัวกลับอิสราเอล และถูกคุมขังนานกว่า สิบแปด ปี
ข้อมูลจากองค์การควบคุมอาวุธระดับโลก เช่น เอฟ เอ เอส ซิปรี และนักวิเคราะห์หลายฝ่าย ระบุว่าอิสราเอลอาจมีหัวรบนิวเคลียร์ระหว่าง แปดสิบถึงสองร้อย ลูก
และไม่ได้มีแค่ระเบิด แต่มีระบบขนส่งอาวุธแบบครบวงจร ทั้งทางอากาศ ทางบก และทางเล
จรวดเจริโค ทรี ระยะไกล ห้าพัน ถึง หกพันห้าร้อย กิโลเมตร เครื่องบิน เอฟ สิบห้า และ เอฟ สามสิบห้า ที่สามารถบรรทุกหัวรบ เรือดำน้ำ Dolphin Class ที่อาจติดตั้งขีปนาวุธยิงจากใต้น้ำ
นั่นหมายความว่าหากมีเหตุฉุกเฉิน อิสราเอลสามารถโต้ตอบเชิงนิวเคลียร์ได้ทันที โดยไม่มีใครล่วงรู้ล่วงหน้า
แม้หลายประเทศจะรู้แน่ว่าอิสราเอลมีระเบิดนิวเคลียร์ แต่เพราะอิสราเอลไม่เซ็น เอ็น พี เค หรือสนธิสัญญาห้ามแพร่ขยายนิวเคลียร์ จึงไม่อยู่ใต้การตรวจสอบของ ไอ เอ อี เอ เหมือนประเทศอื่น เช่นอิหร่าน
สิ่งนี้กลายเป็นคำถามสำคัญ ทำไมโลกยอมรับให้อิสราเอลมีระเบิดนิวเคลียร์ แต่กดดันประเทศอื่นอย่างเข้มงวด
คำตอบคือ เพราะสหรัฐอเมริกายังคงเป็นพันธมิตรใกล้ชิด และไม่ต้องการให้ภูมิภาคตะวันออกกลางลุกเป็นไฟ
แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ โรงงานดิโมนาเริ่มเก่า และเสี่ยงต่อการรั่วไหลของรังสี
นอกจากนี้ยังไม่มีระบบยืนยันหรือควบคุมจากภายนอก หากมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์จริง โลกอาจไม่สามารถห้ามอิสราเอลได้ทันที
สรุปแล้ว อิสราเอลอาจมีหรืออาจไม่มีระเบิดนิวเคลียร์ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ พวกเขาทำให้ทั้งโลกสงสัยและไม่กล้าริก
คำถามคือ ถ้าคุณมีอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก แต่ไม่พูดว่ามี นั่นคือการหลีกเลี่ยง หรือการควบคุมเกมที่ชาญฉลาดที่สุด
คุณคิดอย่างไรกับนโยบายความคลุมเครือเชิงนิวเคลียร์ของอิสราเอล ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม Podcast คุยโลกวันนี้
เพราะเราจะพาคุณเข้าใจโลกมากขึ้นในทุกวัน